เออ แลมโบ้รู้จักไหม มันจัด
โอ้ ยอด เห็นป่ะเห็นป่ะ สองตัวสองตัว สุดยอดหมด
เขาไม่คุยกับเราอ่ะเบอร์สองอ่ะ
กี่ตี ขอสองตีได้ไหมตรงเนี้ย
ไม่เห็นมีสักตี้
เหรอ
ให้เบอร์หนึ่งยิง
ดีแล้ว
ไม่ให้ผมยิงอะผมเพิ่งโดนยิงไปเมื่อกี้
เฮ้ย ใครยิงวะ ตกใจหมด
เขาเรียกว่ายิง
โอ้ ย
ยิงด้วยแขก
ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวเขามาเอง
มาดิครับปืนมีแล้วมาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ยให้เหยื่อเว้ยมีเหยื่อมา
เฮ้ยมีประเด็น เฮ้ย ไปดิมีประเด็นมีประเด็น
มีเหยื่อ
บอท
หิวบอดหิวบอดกันทุกคน น้องบอดขามาหาพี่มามอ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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว
อืม
เราได้ยินเสียงนายนะมานี่มานี่ เอาหาย
โอ้นู้นไม่ใช่บอทแล้ว
เอ้ยไม่ใช่บอทจริงๆด้วยมันคือคน
อ่ะ
นายเรานึกว่านายเป็นบอทนะเนี่ยนายมานอนอย่างงี้ไม่ถูกนะเพื่อนนายอยู่ไหนครับฮัลโหลพูดได้เปล่า
<laughs>
เรารู้ว่านายเป็นคนไทยนะนาย
สะพานหนึ่งสะพาน
นายนอนอย่างนี้มันนอนอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ
เขาให้มาเล่นมานอนเล่นเฉยเลย ให้วิ่ง
เออคือเขาเดินเหมือนบอทมากเลยผมนึกว่าบอทผมก็ตายแล้วเนี่ย ตัวล่อซื้อ เฮ้ยคุณปาทูมีคนอยู่สะพานเหรอครับ
เราสิ
มีครับมีมี
อย่าอย่าพูดมากอย่าพูดมาก
ไกลไปมันไกลเกิน <laughs> มันต้องมีอะไรมาไล่มันไกลเกิน
เออ <laughs> ว่า ว่าใครพูดมาก
เอาเฮ้ย อย่าตกใจหมดคิดว่าคนแต่เอ้ยบอท มีแอบหลังต้นไม้อะตุ้ย
เอ้ยมัน มันโผล่มาจากต้นไม้เมื่อกี้ ใช่ปะ
เธอน่ะโอ้
อะ
โห
อะไรเหรอ
เกิน
เฮ้ยปลาทูนายทำอะไรเบอร์เบอร์สองอะเบอร์สี่เหรอ ปลาทู
เหรอ
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ปลาทูปลาทูนายไปทำอะไรเขาอะ
เรายังอยู่นี่อยู่เลย
เออ ไก่แตกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ทำไมเธอทำอย่างนี้เบอร์หนึ่ง
อะอย่างอ่ะเราทำอะไรให้ยางเรายังไม่ทำอะไรเลย
ไปไหน ไปเก็บเลย
เราแค่แบบเรานึกว่าคนแล้วก็แบบว่าก็แบบ
ไปนู่นอยู่นู่น อยู่หลังนู้นอยู่หลังนู้นไม่ได้เก็บ
อยากจะ
ไป
มา ไม่ได้เก็บมาไปดิไปดิไปเปล่า
อ่ะ เดินไปเอาเองไง เราจะไปเก็บ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
มันที่ไพส์น่านกันไหมครับ มันมีคนอยู่ไพ
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวไปฆ่าบอทก่อน
ส์น่าน
มีอยู่มีอยู่มีคนอยู่ วิ่งดีกว่าไปแล้ว
มีคนตามหลังด้วยเหรอ
อุ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่บอท
อุ้ย
เอ้า
เอ้า เฮ้ย
Marked a location.
มันไม่ใช่บอทมันยิงเหมือนบอทมากเลย โอ
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอ้ท
ย คนคน
มันไม่ใช่บอสนะ
โอ้ก็ไม่มีคานมาคานมา
อยู่อย่างไกลเลย
ระเบิดโอ้โห
เรากำลังจะไปคุณไก่แตกแข็งใจเอาไว้
คานมา
มันโยนระเบิด
แข็งใจโอ้ยตายแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเลย
นักแหลมนักเหลม เราจะไปแก้แค้นให้คุณมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันมันมันเหมือนบอทมากเลยเมื่อกี้นะ
มันเหมือนไอตัวเมื่อกี้แหละมันเป็นแก๊งแก๊งปลอมเป็นบอทแน่เลยผมว่า
ยิงกันนายแล้วนะเมื่อกี้
เออว่ะ
มันเป็นแก๊งปลอมเป็นบอทผมบอกเลย เอาว่ะคุณเบอร์สองจังหวะนี้แล้วเราต้องล้างแค้นแทนเพื่อน
ไปฆ่ามัน
มันอยู่ตรงไหนอะ
จะไปไหนปลาทู
ฮะ ไม่มียาดีจะตายเอาเนี่ย
ไปฆ่ามัน อ้าว
ไหนมันอยู่ไหนวะ
อยู่บนบนนั่นอะ
ข้างบนนั่นน่ะไม่รู้ว่าลงยัง
ยางยางอยู่นั่นแหละ
Marked a location.
ว้าย ไม่นะ ยาก็ไม่มี
ไปฆ่ามันเลยมีตัวเดียวน่ะ
โอ้จะตายว่ะจะตายจะตาย
ถ้าผมตายนะ ก็ตายนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก
ลงแล้ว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 
ก็ตายยังไงยังไง เรียบร้อย
สวย
นายฆ่าเพื่อนเราเหรอต้องไปคุยซะหน่อยแล้วคนนี้
สวยพี่สวย ไปเข้า
ยาไม่มี
นาย
วงดีกว่า
แล้ว
ฆ่าเพื่อนเราเหรอเพื่อนนายอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะ นายฆ่าเพื่อนเราทำไม นี่ไงนี่ไง นักแมลง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ
ไปเถอะไปเถอะ
เสียงใครยิงมา โอ้ยมีคนปาปากระทะนี่ว่ะ
ไม่มียาแล้วนะไปก่อนนะ โอ้ยมอไซค์มอไซค์โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนโอ้ยเอ้ย
โอ้โหจะเปลี่ยนมอไซค์สักหน่อยเย็ดเท่
เวน
Marked a location.
เฮ้ยจอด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  ฆ่าเพื่อนเราอีกแล้ว
อืม
อยู่ไหนวะ มันนอนอยู่ไหนเนี่ย
บ้านบ้าน บ้าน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 หลังที่สอง
ตรงข้ามอ่ะนะ
เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยแหละฝั่งเนี้ยแหละ
มาแล้ว ฆ่าเพื่อนเรานิสัยไม่ดี
หมด
ไปคุยไปคุยหน่อยดิ
มันออกไปแล้วมันตายหมดแล้วดิคุยไม่ได้
คุยกับใครคุยกับร่างมันแล้วล่ะ
ไม่น่าเปลี่ยนรถเลยน่าจะขี่ไป
เราอะคุยกับมันได้
อืม
คุณบาทูคุยกับมันดิ
ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเติม
ไม่เคยเติมอ่ะอืม
ไม่ เติมได้ก็ไม่เห็นจะเล่นเก่งขึ้นมาเลย
ไม่หรอกอย่าคิดอย่างนั้นสิ
เอาจริงๆ เคยเติมอีกแล้ว
มันต้องมีสักวันหนึ่ง เล่นไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งเอง เขาบอกคนจะทำอะไรถนัดต้องเล่นสักสักทำอะไรสักปีหนึ่งอะถึงจะเก่งอะ
เก่งแน่นอนปีหนึ่ง
ปีนึง
ทำมาซ้ำๆบ่อยๆ สักพักอีไก่อีไก่แตกบอกกูเล่นมาสองปีแล้วผม <laughs> ใช่ไหม
เออจริงๆเนาะ เล่นมาจะสองปีแล้วยังไม่เก่งเลย
สองเลยนะสองเดือนหรือสองปี
สองปี
เล่นมาสองปีจริงเหรอ
จริง
ก็อาจจะไม่ได้เล่นบ่อยแต่เอออุ๊ยโอ้โหเห็นเครื่องบินเป็นคน บ้าบอ อ๋ออ๋อ ขำใหญ่ขำใหญ่คนนี้ชอบใจ
เราเพิ่งเล่นวันเดียวเองเนี่ย มาเล่นเลย
ใช่เหรอวันเดียว วันเดียวได้อยู่แคทเลยเหรอ
อืม
อ้าวแน่นอน
เราเล่นมาสองปีไม่
อืม
ไม่เคยขึ้นเอกสักที
โอ้ยเฮ้ยเบอร์สองโหดูมันยิง flare
เฮ้ยระดับ
มีคนยิง
กันดิ
สองอัน เลย
สองอันน่ะ เฮ้ยมีคนข้างหน้าผมวะ
แรงการสองอันเลย
เฮ้ย ใช่ไหมนั่นไม่ใช่บอท เฮ้ย
โหยิงยิงโคตรเหมือนบอทเลยอะเมื่อกี้
สวย
เหมือนจัด ไอคนแรกก็เหมือนจัดวิ่งมา
มันไม่เห็นไงมันต่ำมันสูง
มันแกล้งเป็นบอท
วิ่งถือปืนมาเหมือนบอทเลย
เฮ้ยมี
สวย
แก๊งบอทบอทเนี่ย
ไม่ใช่คนไทย
<laughs> วิ่งโคตรเหมือนบอทเลย เออมีข้างล่างอีกตัวป่ะอ๋อตายแล้วตายแล้ว
เอ้า
อีแก๊ง
ทำไมมีสามคน
แก๊งนั้นปะเนี่ย
แก๊งเดอะบอท
แก๊ง airdrop ปะเนี่ย
เออวะ ไม่ใช่หรอก แอร์ดรอปอยู่ตั้งไกลมันจะ วิ่งมาทำไมตั้งไกล
นะ
เฮ้ยมีคนยิงเรียกอีกแล้ว
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
ผมก็มีนะแต่ผมไม่อยากผมไม่ยิงได้
เพื่อนเราอะเด็ก
เบอร์สองเบอร์สองยิงเบอร์สองยิง
ไหม ผมก็มีอันหนึ่งว่ะ
ยิงไปเลยแล้วก็วิ่งหนีไป
ให้มันมาเก็บ
ให้มันมาเก็บอะ
โชว์สมรรถภาพของเราไป
แอบอยู่แถวนี้แหละ
เราโหดแค่ไหน
เดี๋ยวได้
อืมมาแล้ว ยัดไข่มานะครับ อุ้ยร้อยนัด
นี่ยังไง ตกอยู่ใกล้ๆด้วย
มีเอดับเลยเพื่อน
ไม่ ไม่
สวย
คนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่า
เบอร์สองอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ไงไม่ไง
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ หวัดดี
Surprise, motherfucker.
หวัดดี
เหมือนบอทเลยวะบอทวะนะ
คนไทย
โง่จุดหายไม่ใช่บอทคนนั่นน่ะ
มันเล็งปืนแปลก
ไม่มันไม่ได้ยินเสียงผมไหมอาจจะไม่ได้ใส่หูฟังหรือเปล่า
ๆน่าจะใช่นะ
ถ้าเกิดคนไม่ได้ใส่หูฟังก็คือแย่
ยืนเอ๋เลย
แล้วมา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 แล้ว
โอ้ โหมันใส่ได้ไงกันใส่เกราะอะไรวะนั่น
หมดปะ
หมดตี เฮ้ย
รอรับได้ airdrop หน่อย airdrop มันต้องมีคนขึ้นมาแน่ อืม คนเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันก็อาจจะเข้าหลังเราได้อยู่อุ๊ย
มองไปข้างหลัง แล้ว ยิงข้างหน้ามองข้างหลังตายไปดิ
โอ้โหเป็นไงมันเล่นจริงจัง
จัดเลยโหดจัดเลย
ตรงนู้น
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ได้ไงได้ไงได้ไง
แลมโบ้รู้จักไหม มันจัด
โอ้ ยอด
เฮ้ยมันว่ะแลมโบ้แม่งมัน
สองตัวสองตัว
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
อุ้ยโดนเกือบตายเกือบตาย
เลย
โอเคหมด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หมด หมด ตัวหมดแล้ว
เราไปเรียนวิชากับเบอร์หนึ่งดีกว่า เผื่อจะเก่ง
วิชายิงมั่วเหรอ
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
เห็นป่ะ
เห็นแล้ว สองตัวสองตัว สุดยอดหมด
อ้าวเบอร์สองกูไปไหนวะ อ้าวเบอร์สอง
อ้าวเบอร์สองหลุด
อ้าวกำ
เหลือสาม ยอด
เฮ้ยเผลอปลาผิดโอ้โห เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นร่องเหรอวะ
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยล่วงชิบหาย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยถึงหลอด ตัวเดียว
ล่วงเฉย
ใจเย็นเพื่อนตัวเดียว
อยู่ข้างบนตรงเพื่อนเบอร์สองนั่นเลย
โอ้สิบหกแล้วเลยเนี่ย โหดจัด
โอ๊กมากเลย เบิร์ด
อีกตัวจะเป็นอะไรไหมสิบเจ็ดตัวไปเลย
ถ้าแพ้ก็คือจบอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว
ข้างบนเปล่าข้างบน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังลงไปแล้ว
ไหนวะ เย้
นี
เย้
่
ยอด
เฮ้ย
ยอด
แต่
ผมบอกแล้วผมจะพากินไก่ตอนนี้เป็นไงล่ะอีกอะ
ยอด
<laughs>